เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูมาจากไหนอ่ะ
ตัดราคาคุณทำไมเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
เอาเท่าไหร่งั้นเท่าไหร่เอา เท่าแกเอาเท่าไหร่
เนี่ย
เอออันเนี้ยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ขาดทุน
ฮะ
ขาดทุน
ขาดทุนบ่
ร้อยสามสิบขาดทุน อันนี้มันตัดร้อยยี่เอง
โอ้โหสิบบาทเองนะ
เออ
โอ้ทำกันได้ สวัสดีครับ
มาจากไหนหัวหน้ามาจากไหน
พามาเยี่ยม ฮะ
มาจากไหน
ขับรถผ่านเห็นก็เลยแวะเข้ามา
ว่าตัดราคาแล้วนะ
โอ้ ตุงขับรถไถเองเลย ดินทราย โอ้เอาสู้ๆพี่ สุดจัด นี่แหละ เป็นเท่าแก่ต้องแบบนี้ ต้องขับรถไถได้ เหลือเต็มเต็ม โอ้ไม่ธรรมดาดูฝีมือพี่ตุงเกขับรถไถหน่อย ว่าดินนี้ผมโคตร ผมโคตรไม่ชอบเลยเนี่ย เนี่ย ไอ้ดินแบบเนี้ย นี่ อันตรายมากเลยนะดินเนี่ย มันไม่จับกันกับดินทรายครับ เนี่ย เนี่ย
ร้อยยี่สิบบาท
ฮะ
ร้อยยี่สิบบาท
นี่นะ ว้า สิบบาทก็ยังมาตัดกันเนาะ ยอมแล้วพี่
เพื่อความอยู่รอดเนาะ
ฮะ พี่ เราอยู่บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนะพี่
เอามัน
ฮะ
ธรรมดาคนเรามันต้อง หักล้างกันแหละเนาะ
บอก ใครทำไรก็ทำใช่ไหม
ดูมาแล้ว
ไม่ไหวเลยอ่ะ
ใครทำได้ก็ทำแล้ว
ตาย
หักล้างกัน
โล เออ
ทางนี้อ่ะ
เออ โอ้
นี่ยืนตรงนี้จะไปไหนทางนู้นอ่ะ
มี มีคันเดียวนี่แหละแกบอกคันเดียวเลยนะขับรถไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยตะเกีย ตะเกียบด่าถึงที่เลยครับ
ขับรถไม่เคยรู้ภาษาหรอก
ถอยนู่นนู่น มันมองนู่นน่ะนู่นมันแสบตา
คนเขาโบอยู่นี้แล้วจะไปมองทำไมทางนู่น
โอ้ยก็มันมองไม่เห็นอะไรเลยมันมืดตึ๊บ
โอ้
มาถึงก็มาบ่นมาว่าเนี่ยคนละทีมงานเนี่ยนี่
วัว คนละทีมงานเลยก่อน โมโหเลย เฮ้ย มาเชีย
ตามเลยเลย ไอ้ไม่ถึงเลยเมื่อวันเคยเลย
โดนโดนลูกน้องว่าคืนนะ
มาวิ่งกับเขาก็มาทำลำบากเขา
โอ้ลงมาจากรถดาเท่าแกเลย
โอ้ โอ้ ใส่ดินเยอะแท้นี่
มาทานอ่ะ
งานเมาบ่
ฮะ
งานเมาบ่
ไม่เมาดอกมาทานเนอะ
โอ
มาทาน
้ มาตรฐาน
เลย เออ
โอ้ดินสวยแต่ว่า
ดูเปิดประตูถอย เออนั่นแหละทำเลย
เอกเอกเอก อีก อีกนิดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกถอยอีก
เอ๊ะไอ้ มันแสบมันแสบตามัน
โอ้ดินสวยดินสวย
ได้เยอะไหม
เยอะเยอะ มาตรฐานเลย
มาทานไหม
มาตรฐาน ไอ เอส โอ เลยอะ
มาทานในโอ้ ก็ดินสวยแต่ว่า ใช่
โอ้ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว
ในเวลาถอยแล้ว
ฮะ
แป๊บเดียว
โอ้อันนี้ดีดบ้านบ่
ได้แล้ว
โอ้ ดีดบ้านไหม วิ่งใกล้ๆครับ โจโจ้ เอ้า นึกว่าผู้ใดนี่โอ้ย
ผู้ใดมา
ใดนี่ ฮะ
หยิบไปนะ มีค่าตัวแล้วนี่
เจ้าบ่แม่นเว้ากับคอยไว้บ่เนี่ย ฮะ บ่แม่นเว้ากับคอยไว้บ่
ว้าวเคยบอกนะผู้ใด
โอ้ยไหนนี่คือได้เอาตุงมาเฮ็ดนี่ ฮะ
ใส่ดินเยอะบอกว่าใส่ดินเยอะ
เวลาตาตุงเติมน้ำมันตาตุงชอบให้เอ็มให้เอ็มร้อย
อ๋อ
ตาแสบไม่ให้
โอ้นี่
มามา
ตาตินไม่ให้หนอ
เอาเลยมาเลย
ฮะ
ตาตินไม่ให้สักทีหนอ
มามามา
น้ำมันก็มาไปเติม
อะไร อันนี้บ้านเจ้าของบ่
บอแบบไม่ยา
อ๋อ โอ้ยพี่ตุงติดสินบนเขานี่เอง สมพ่อแล้ว เอ๊ะ ติดสินบนเขานี่เองนี่ เซ็กเซ็กผมเซอร์ฮะ
สวยเลยดินยังสวยเลย ดินสวยแต่ว่า
สวยจังเนาะ จากรถแล้วพี่ จากรถแล้วนี่ จากรถแล้ว
แปดสิบเจ็ดรถ
พอ โอ้ยคุยกันไว้ยังดิบยังดีไหม
น้ำมันบ่ไปเติมจักเที่ย้
เนาะ โอ ยโดนพี่ตุงไปให้เอ็มร้อยแค่ขวดเดียวเอง
ก็ไปอุดบางจากนกไปตะพี่ที่
ฮะ พี่ตุง โอ้
จ้า
โอ้ยบ่ฝากว่ารับฝากหรอก
เอามันต้องมันต้องมีค่าฝากบ่
ต้องมีข้าวฝาก
เอาแกไว้น้ำก็ได้ครับ
เออ
เออเดี๋ยวจะขับไว้ให้ขับเลน แต่ยักตันละเต็มรถไป
สาไกครับสาไก
เอาเอาต้นมึงเหี่ยวขังข้างลงไปนะ
เย็บเย็บ เย็บแรงๆเลย
เดินหน้าไหมเออแอบทางนู้น
อี จันหน่อยครับ จัดให้ เข้าไปคุยหยอกกันเล่นเด้อทุกคนเด้อ อย่าไปซีเรียสอย่าไปอินนำเด้อคุยหยอกกันเล่นซื่อๆ นะ อ่า
ไอ้หนังก่อนคุณ ไอ้
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับบ๊ายบายครับ